สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้ช่อง Srrha นำเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ เอาเรื่องของความรักค่ะ ชีวิตคู่แล้วก็การแต่งงานมาฝากกัน แต่วันนี้อิงเรื่องของหลักธรรมในการครองคู่และการมีคนรักนะคะ โดยเอาบทความของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ะมาฝาก เป้าหมายของการแต่งงานหรือการสร้างครอบครัวเนี่ยนะคะ ต้องการความรักความกลมเกลียว ไม่มีใครที่แต่งงานแล้วอยากหย่าร้าง แต่ละคนอยากที่จะอยู่กันอย่างยืดยาว แล้วก็มีชีวิตคู่ที่เข้มแข็งมั่นคงค่ะ ซึ่งการแต่งงานที่ให้มีความรักที่ยั่งยืนครองคู่กันอยู่นานๆเนี่ย ต้องอาศัยหลักธรรม ตามหลักปฏิบัติของพระพุทธศาสนานะคะ ซึ่งวันนี้เรามาคุยให้ฟังกันค่ะ คำว่าธรรมในที่นี้หมายถึงคุณธรรมและจริยธรรมนะคะ ความหมายจะครอบคลุมสองนัยยะค่ะ คุณธรรมซึ่งก็ได้แก่คุณสมบัติที่ดีภายในจิตใจก็เช่น ความรัก ความสงสาร ซึ่งช่วยให้คนเราทำหน้าที่ของสามีภรรยาได้โดยไม่ต้องฝืนใจนะคะ อีกส่วนคือจริยธรรมเนี่ยเป็นหลักแห่งการประพฤติที่ดีงามที่จะต้องปฏิบัติเพื่อประโยชน์สุขของตัวเองครอบครัวและก็สังคม จริยธรรมเป็นข้อปฏิบัติซึ่งกำหนดไว้โดยศาสนาวัฒนธรรมประเพณีและกฎหมายว่าอะไรเป็นหน้าที่ที่สามีภรรยาจะต้องทำเพื่อความผาสุกของครอบครัวค่ะคุณผู้ฟัง จริยธรรมเป็นเรื่องของการควบคุมพฤติกรรมที่แสดงออกทางกายวาจาซึ่งคนอื่นสามารถรับรู้และก็ประเมินได้ว่าเรามีจริยธรรมมากน้อยเพียงใดนะคะ เช่น การที่สามีภรรยาต้องให้เกียรติกันและกัน เป็นจริยธรรมอย่างหนึ่ง คนทั่วไปสามารถมองเห็นได้ว่าสามีภรรยาคู่เนี้ยให้เกียรติกันและกันหรือเปล่า ตรงกันข้ามกับคุณธรรม ซึ่งเป็นเรื่องภายในจิตใจ ซึ่งยากที่คนทั่วไปจะตรวจสอบได้ว่ามีมากน้อยเพียงใดนะคะ เช่น ความรักเป็นคุณธรรมอย่างหนึ่งคนอื่นไม่สามารถจะมองเห็นความรักภายในจิตใจของเราได้ว่ามีมากน้อยเพียงใด คนทั่วไปจะทำได้ก็คือแค่คาดคะเนเอาค่ะ ซึ่งคาดคะเนเอาจากพฤติกรรมภายนอกที่คุณแสดงออก ก็สามารถจะคาดประมาณการได้ว่าความรักในใจมีมากน้อยแค่ไหนนะคะ คุณธรรมเป็นรากฐานของจริยธรรม เมื่อสามีมีคุณธรรม คือมีความรักต่อภรรยาอยู่ในหัวใจเขาก็จะปฏิบัติหน้าที่ของสามีต่อภรรยาโดยไม่ต้องฝืนใจ ความรักทำให้สามียอมเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อครอบครัวของเขาได้ ดังนั้นความรักจึงเป็นรากฐานสำคัญของชีวิตการแต่งงาน คู่สามีภรรยาที่แต่งงานกันด้วยความรัก ก็จะสามารถปรับตัวเข้าหากันได้ดีกว่าคู่ที่แต่งงานโดยไม่มีความรัก เพราะความรักจะทำให้คู่รักยอมให้กันและกันและทนกันได้มากกว่าปกติค่ะคุณผู้ฟัง คำว่าความรักในพระพุทธศาสนามีอยู่สองประเภทนะคะคุณผู้ฟัง วันนี้เราคุยกันเป็นคำ ในหลักธรรมในพระพุทธศาสนาหน่อยนะคะ ซึ่งก็ฟังแล้วก็ไม่ยากค่ะ แล้วก็ไม่น่าเบื่อค่ะ ลองฟังไปนะคะ อย่างแรกคือเปมะได้แก่ความรักใคร่หรือความรักแบบโรแมนติก ซึ่งเกิดจากสาเหตุสองประการค่ะ ก็คือหนึ่งเรื่องของบุพเพสันนิวาส หญิงชายเคยอยู่ร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อน เมื่อเกิดใหม่มาพบกันในชาตินี้ จึงเป็นเนื้อคู่ของกันและกัน ประการที่สองของเปมะก็คือการดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลกันในชาติปัจจุบัน ซึ่งก็เป็นสาเหตุหนึ่งของความรักนะคะ แม้ชายหญิงจะไม่เคยอยู่ร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อน ทั้งคู่ก็รักกันได้ เพราะความมีน้ำใจของอีกฝ่ายที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ความรักประเภทที่สองก็คือเมตตาค่ะ เมตตาได้แก่ความปรารถนาดีหรือความหวังดีที่จะให้คนอื่นมีความสุข ซึ่งเกิดจากการมองเห็นความดีงามหรือความน่ารักของคนอื่น แล้วเกิดความประทับใจ จนถึงกับคิดส่งเสริมให้เขามีความดีงามหรือความน่ารักยิ่งยิ่งขึ้นไป ชีวิตการแต่งงานจะยั่งยืนนานถ้ามีความรักทั้งสองอย่าง คือมีทั้งความรักแบบโรแมนติกหรือเปมะเนี่ยนะคะ และความรักแบบเมตตาเป็นพื้นฐาน ความรักแบบโรแมนติกสร้างความสุขและความเพลินใจเมื่ออยู่ใกล้คนรัก แต่ไฟแห่งความรักใคร่มันโชติช่วงอยู่ได้ไม่นานค่ะ ความเคยชินเพราะอยู่ด้วยกันมานานมักทำให้ความรักใคร่จืดจางไปได้ ด้วยเหตุนี้ คุณจึงต้องมีความรักแบบเมตตาตามประกบความรักใคร่เพื่อให้ความรักยั่งยืนยาวนาน นั่นคือรักแบบโรแมนติกมาตอนแรกๆ พอหลังจากนั้นต้องมีความเมตตาประกอบค่ะ ความรักก็จะไปได้อย่างยาวๆนะคะ ความรักแบบโรแมนติกถูกความน่ารัก น่าปรารถนาของคู่ครองเป็นเครื่องกระตุ้นให้เกิดอารมณ์รัก ความรักใคร่นี้มีธรรมชาติไม่แน่นอนนะคะ เวลาใดคนรักทำตัวมีเสน่ห์น่ารัก เวลานั้นอารมณ์รักใคร่ก็จะเบ่งบานมีพลัง และเวลาใดที่คนรักเอาแต่ใจทำตัวไม่น่ารักงอแง เวลานั้นความรักใคร่ก็จะอับเฉาร่วงโรย ความรักใคร่แบบโรแมนติกจึงมีสภาวะขึ้นลงตามปัจจัยเงื่อนไขภายนอก อันได้แก่กริยาอาการของคนรักเป็นสำคัญค่ะคุณผู้ฟัง ครั้งหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศลกำลังสำราญพระราชหฤทัยอยู่กับพระมเหสี ชื่อว่าพระนางมัลลิกาเทวี พระเจ้าปเสนทิโกศลตรัสถามพระมเหสีว่า เธอรักใครมากที่สุด การที่พระเจ้าปเสนทิโกศลตรัสถามอย่างนี้แสดงว่าทรงอยู่ในอารมณ์โรแมนติก และหวังว่าจะได้รับคำตอบแบบโรแมนติกกลับมาค่ะ แต่พระนางมัลลิกาเทวีกลับทูลตอบว่า หม่อมฉันรักตัวเองมากที่สุดเพคะ พระเจ้าปเสนทิโกศลถึงกับหมดอารมณ์โรแมนติก ทรงนำเรื่องนี้ไปเล่าถวายพระพุทธเจ้าแล้วตรัสถามพระพุทธเจ้าว่า ทำไมพระมเหสีจึงกล่าวอย่างนั้น พระพุทธเจ้าทรงตอบว่า เพราะพระนางมัลลิกาเทวีเป็นคนตรง จึงกล้าพูดความจริงที่ว่าคนทุกคนรักตัวเองมากที่สุด พระพุทธเจ้าได้เคยตรัสไว้ในที่อื่นว่า นัตถิอัตตสมังเปมัง ไม่มีรักใดไหนเล่าจะเท่ารักตัวเอง ความรักใคร่แบบโรแมนติกเกิดโดยสิ่งเร้าภายนอกจากคนรักเป็นสำคัญ จึงมีสภาวะไม่คงที่ถาวร สามีภรรยาที่ประสงค์จะทำให้ความรักใคร่เข้มแข็งมั่นคง ต้องผสมความรักแบบโรแมนติก ด้วยความรักแบบเมตตาไปด้วย ความรักแบบโรแมนติกเปรียบเหมือนรถยนต์ที่อาศัยคนอื่นคอยเติมเชื้อเพลิงให้อยู่เสมอจึงจะแล่นไปได้ แต่ความรักแบบเมตตาเปรียบเหมือนรถยนต์ที่เจ้าของผลิตเชื้อเพลิงได้เองอย่างไม่มีขีดจำกัด จึงแล่นไปได้ตลอดเวลา ทั้งนี้เพราะความรักแบบเมตตาเป็นสิ่งที่ใจเราสร้างขึ้นมาเอง ด้วยการฝึกมองให้เห็นความดีงามของคนอื่น คนเราจะมีเมตตาในใจได้ก็ต้องฝึกมองโลกในแง่ดี ถ้าสามีภรรยาสามารถฝึกใจให้มองแต่แง่ดีของคู่ครอง ต่างฝ่ายต่างจะรักกันและกันได้ตลอดเวลา แม้แต่ในยามที่อยู่ด้วยกันมานาน จนเห็นข้อบกพร่องของอีกฝ่ายหนึ่งปรากฏให้เห็นอยู่เนืองๆ สามีภรรยาต้องสามารถทำใจให้มองข้ามข้อบกพร่องเหล่านั้น แล้วเพ่งความสนใจไปอยู่ที่ความดีงามของคู่ครอง ดังคำประพันธ์ที่ว่า มองโลกแง่ดีมีผล ปลุกใจให้เกิดศรัทธา เห็นคนอื่นมีค่า ตั้งหน้าทำดีมีคุณ การฝึกใจให้มองแต่แง่ดีอย่างนี้ เรียกว่าการแผ่เมตตา ใจของคนแผ่เมตตาจะเต็มไปด้วยความรักแบบไม่มีเงื่อนไข เช่นเดียวกับความรักของแม่ที่มีต่อลูกน้อยคนเดียว นั่นคือแม่พร้อมจะรักลูกน้อยของตน โดยมองข้ามความบกพร่องของลูกได้ฉันใด คนแผ่เมตตาก็สามารถที่จะรักและให้อภัยคนอื่นได้ฉันนั้น สามีภรรยาต้องฝึกแผ่เมตตาให้กันและกัน ความรักแบบเมตตาไม่ได้เกิดจากการกระตุ้นของคู่ครอง แต่เกิดจากการที่แต่ละฝ่ายเป็นผู้กำหนดความสนใจให้พุ่งเป้าไปที่ความดีงาม หรือความน่ารักของอีกฝ่ายหนึ่ง ความรักแบบเมตตาจึงดำเนินไปอย่างไม่รู้จบ คือไม่มีขีดจำกัด ตราบใดที่สามีภรรยายังนึกถึงความดีงามของอีกฝ่าย ตราบนั้นความรักแบบเมตตาก็ยังคงอยู่ตลอดไป ความรักแบบโรแมนติกมีวันจืดจางไป เมื่อความสวยงามร่วงโรยไปตามกาลเวลา แต่ความรักแบบเมตตายังคงที่จะคงทน เพราะไม่ได้ใส่ใจความสวยงามภายนอกที่ร่างกายแต่เพียงอย่างเดียว หากแต่ยังเพ่งความสนใจไปที่ความดีงามภายในจิตใจอีกด้วย นั่นคือความรักแบบเมตตาใส่ใจคนรักในฐานะที่เขาเป็นมนุษย์ และเป็นเพื่อนชีวิตของคุณ ในการแต่งงานตามประเพณีไทยคุณผู้ฟังเห็นไหมคะ เขาต้องมีการหลั่งน้ำสัง ซึ่งเป็นการสอนทำให้คู่บ่าวสาว มีความรักความเมตตาต่อกัน และอยู่ครองคู่กันโดยไม่แตกแยก เหมือนกับสายน้ำสังที่หลั่งรดมือ คนโบราณได้ว่าคาถาหลั่งน้ำสังให้พรคู่บ่าวสาวว่า อิทังอุทกังวิยะสะมัคคา อภินนาโหทะ ขอเธอทั้งสองจงปรองดองไม่แตกแยกกันเหมือนน้ำนี้เถิด ดังคำประพันธ์ที่ว่า ขอเธอทั้งสองอยู่ครองสมาน ดุจดังสายธารสะอาดสดใส สายน้ำมิแยกแตกกันฉันใด ขอสองดวงใจดุจสายธารเทิน อย่างไรก็ตามความรักแบบเมตตาเป็นเพียงคุณธรรมหนึ่งในสี่ข้อที่เป็นพื้นฐานสำคัญของชีวิตการแต่งงาน คุณธรรมทั้งสี่ข้อรวมเรียกว่าพรหมวิหารธรรมค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งพรหมวิหารธรรมแปลว่าธรรมเครื่องอยู่ของพรหม คือผู้ประเสริฐซึ่งประกอบด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เมตตาก็คือความรักกรุณาคือความสงสาร มุทิตาคือความพลอยยินดีที่คนอื่นได้ดี อุเบกขาคือการวางเฉยนะคะ คำว่าพรหมวิหารธรรมที่แปลว่าธรรมเครื่องอยู่ของพรหมนี้ชี้ให้นึกถึงภาพของพระพรหมสี่หน้า พระพรหมใช้หน้าแต่ละหน้าไว้ดูแต่ละทิศ สามีภรรยาก็ใช้พรหมวิหารธรรมเนี่ยค่ะ ในแต่ละข้อเพ่งพินิจลักษณะแต่ละด้านของคู่ครอง ธรรมทั้งสี่ข้อมีหลักปฏิบัติเหมือนกันตรงที่ว่า ตัวเราเองเป็นผู้สร้างคุณธรรมเหล่านั้นให้เกิดขึ้นในใจ ด้วยการกำหนดทิศทางแห่งความสนใจให้เพ่งพินิจไปยังลักษณะแต่ละด้านของคนอื่น ซึ่งจะช่วยให้เกิดความรักความสงสาร ความพลอยยินดีและการวางเฉยขึ้นในใจของเราเองนะคะ เช่นเมื่อเราเพ่งความสนใจไปที่ความดีงามของคนอื่น เราก็จะมีความรักแบบเมตตาต่อเขา แต่เมื่อเราเพ่งความสนใจไปที่ความทุกข์ระทมของเขา เราก็จะรู้สึกสงสาร คือมีความกรุณาต่อเขาค่ะ พรหมวิหารธรรมข้อที่สองคือกรุณา หมายถึงความสงสารหวั่นใจ ปรารถนาจะช่วยให้คนอื่นพ้นทุกข์ เมื่อคู่ครองของคุณประสบความทุกข์ทรมานจากความเจ็บป่วย ในขณะนั้น คุณหยุดเพ่งพินิจความดีงามของเขาเป็นการชั่วคราว แต่หันไปให้ความสนใจต่อความเจ็บป่วยของเขา เพื่อดูแลกันในยามเจ็บไข้ คู่ครองต้องไม่ทอดทิ้งกันในยามจนและยามเจ็บ ที่สำคัญก็คือคู่ครองต้องยืนหยัดเคียงข้าง ช่วยประคับประคองให้อีกฝ่ายหนึ่งผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้ด้วยกันนะคะ ดังคำกล่าวที่ว่ามีทุกข์ร่วมทุกข์ มีสุขร่วมเสพ มีทุกข์ร่วมทุกข์ด้วยกรุณา มีสุขร่วมเสพด้วยเมตตา พรหมวิหารธรรมข้อที่สามคือมุทิตา ซึ่งหมายถึงความพลอยยินดีเมื่อคนอื่นได้ดีมีสุข เวลาที่คู่ครองของคุณประสบความสำเร็จในชีวิต คุณต้องแสดงความยินดีอย่างจริงใจด้วยมุทิตา คู่สามีภรรยาจะไม่อิจฉาริษยากันเองนะคะ เพราะมองเห็นความสำเร็จของอีกฝ่ายหนึ่งเป็นความสำเร็จส่วนรวมของครอบครัวเราเองค่ะ ต่างฝ่ายต่างเป็นกำลังใจให้กันและกัน เดินหน้าไปด้วยกันสู่ความสำเร็จ ซึ่งสามารถพูดได้เต็มปากว่าเบื้องหลังความสำเร็จทุกครั้ง ต้องมีเขาคนนั้นเป็นกำลังใจให้เสมอ พรหมวิหารธรรมข้อที่สี่สำหรับการครองคู่นะคะ ก็คืออุเบกขา ซึ่งก็หมายถึงมีใจเป็นกลาง วางเฉยต่อสภาวะอันไม่น่าพอใจของคนอื่น เมื่อสามีภรรยามาจากภูมิหลังแตกต่างกันทั้งด้านการศึกษา สังคม วัฒนธรรม ทั้งสองฝ่ายก็ต้องยอมรับความแตกต่างนั้นด้วยอุเบกขา คือยอมปล่อยให้อีกฝ่ายมีความเป็นตัวของตัวเองบ้าง โดยไม่มีการก้าวก่ายแทรกแซงจนเกินไป การฝึกมองข้ามข้อบกพร่องของกันและกันก็เป็นอุเบกขาอย่างหนึ่ง ซึ่งช่วยให้ทนอยู่ด้วยกันได้ ดังที่พระธรรมโฆษาจารย์ หรือท่านพุทธทาสภิกขุประพันธ์ไว้ว่า เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์ต่อโลกบ้างยังน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย นอกจากนี้นะคะ เรื่องญาติสนิทมิตรสหายของแต่ละฝ่ายอาจเป็นชนวนให้ปวดหัวได้ถ้าไม่รู้จักวางใจเป็นอุเบกขา ด้วยการปรับตัวทำใจให้ยอมรับซึ่งกันและกัน แม้ใจจะไม่ชอบ แต่ก็ไม่ถึงกับต้องชังกันนะคะ แม้จะมีความแตกต่างกัน แต่ก็ไม่ต้องถึงกับแตกแยก นั่นคืออุเบกขาที่ทำให้สามีภรรยาทนกันได้ โดยไม่ต้องหย่าร้าง เพราะเกิดอาการที่เหลือจะทน พรหมวิหารธรรมทั้งสี่ข้อเป็นคุณธรรมพื้นฐานภายในจิตใจที่จะทำให้คู่บ่าวสาวสามารถปฏิบัติหน้าที่ของสามีภรรยาโดยไม่ต้องฝืนใจค่ะ หน้าที่จัดเป็นจริยธรรมเพราะเป็นเรื่องที่ต้องประพฤติปฏิบัตินะคะ ย้ำกันอีกที พระพุทธเจ้าทรงแสดงหน้าที่ของสามีภรรยาไว้ดังนี้นะคะ สามีต้องปฏิบัติบำรุงภรรยาดังนี้ หนึ่ง ยกย่องให้เกียรติในฐานะภรรยา สอง ไม่ดูหมิ่น สาม ไม่นอกใจ สี่ มอบความเป็นใหญ่ในงานบ้าน ห้า ให้เครื่องประดับเป็นของขวัญตามโอกาสอันควร และภรรยาก็ต้องปฏิบัติบำรุงสามีดังนี้เช่นกันนะคะ หนึ่ง จัดการงานบ้านให้เรียบร้อย สอง สงเคราะห์ญาติมิตรทั้งสองฝ่ายด้วยดี สาม ไม่นอกใจ สี่ รักษาทรัพย์สมบัติที่หามาได้ ห้า ขยันไม่เกียจคร้านในงานทั้งปวงนะคะ จริยธรรมของสามีภรรยา เน้นการแบ่งหน้าที่ของแต่ละฝ่ายเป็นสำคัญนะคะ นั่นก็คือสามีเป็นฝ่ายทำงานหารายได้เข้าบ้าน ในขณะที่ภรรยาเป็นใหญ่ในงานบ้าน แต่สามีภรรยาในยุคปัจจุบันอาจจะต้องสนับสนุนบทบาทของกันและกันนะคะ เช่นภรรยาก็ต้องออกไปทำงานหารายได้นอกบ้านด้วย สามีก็ต้องช่วยภรรยาทำงานบ้านบ้างนะคะ แต่ไม่ว่าใครจะทำบทบาทใดสิ่งสำคัญที่ต้องใส่ใจก็คือต้องมีเวลาให้ความรักและความอบอุ่นแก่สามีภรรยาและก็บุตรธิดา ความรักและความอบอุ่นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับสมาชิกในครอบครัวนะคะ บางทีความสำเร็จและความรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนอกบ้าน ก็ไม่สามารถที่จะแทนที่ความรักและก็ความอบอุ่นภายในบ้าน ดังเรื่องต่อไปนี้ เย็นวันหนึ่งขณะที่อากาศหนาวจัด แม่คนหนึ่งกำลังเตรียมอาหารมื้อเย็นอยู่ภายในบ้าน มองออกไปนอกบ้าน ก็เห็นชายชราสามคนกำลังนั่งเผชิญกับความหนาวอยู่ใต้สะพานลอยหน้าบ้าน แม่จึงบอกลูกชายให้ไปเชิญชายชราทั้งสามคนเนี่ยเข้ามาทานซุปร้อนๆภายในบ้าน ลูกชายหายไปพักหนึ่งแล้วกลับมารายงานว่า คุณลุงทั้งสามคนไม่รับเชิญเข้าบ้านพร้อมกัน พวกเขาบอกว่าคุณแม่เลือกเชิญได้เพียงคนเดียว ไม่ทราบว่าจะให้เชิญคนไหนครับแม่ แม่สั่งให้ลูกชายไปถามชื่อของคุณลุงทั้งสามก่อนเพื่อประกอบการตัดสินใจ ลูกชายวิ่งไปถามชื่อ แล้วก็กลับมารายงานว่า คนแรกชื่อนายรัก คนที่สองชื่อนายสำเร็จ คนที่สามชื่อนายรุ่งโรจน์ แม่สั่งลูกให้ไปเชิญนายรักเข้าบ้าน ลูกชายหายไปพักหนึ่งแล้วกลับมาพร้อมชายชราทั้งสามคน แม่อดถามด้วยความสงสัยไม่ได้ว่า ก็ตอนแรกลุงบอกว่าจะรับเชิญเข้าบ้านได้เพียงคนเดียว ทำไมตอนนี้จึงมาพร้อมกันสามคนล่ะ ชายชราตอบว่า นั่นขึ้นอยู่กับว่าท่านเชิญใครเข้าบ้าน ถ้าท่านเชิญนายสำเร็จหรือนายรุ่งโรจน์ ท่านก็จะได้เพียงคนเดียว แต่ถ้าท่านเชิญนายรักเข้าบ้าน นายสำเร็จและนายรุ่งโรจน์ก็จะตามเข้าบ้านมาด้วย ความรักความสามัคคีอยู่ที่ใด ที่นั่นก็จะประสบกับความสำเร็จและก็ความรุ่งโรจน์ แต่ที่ใดเน้นแต่ความสำเร็จหรือความรุ่งโรจน์ ก็ไม่แน่ใจว่าที่นั่นจะมีความรักอยู่หรือเปล่า ความรักเป็นพื้นฐานของชีวิตครอบครัว เมื่อมีความรักอยู่ภายในบ้าน ความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองก็จะตามเข้าบ้านมาเองโดยไม่ช้านะคะ ที่ใดมีรักที่นั่นมีความสำเร็จและความรุ่งเรือง คนส่วนใหญ่มักมองเรื่องของธรรมเป็นเรื่องไกลตัว เป็นเรื่องที่นักบวชผู้ถือศีลกินเจ เป็นผู้ต้องปฏิบัติไม่ใช่คฤหัสถ์อย่างที่พวกเราเป็นกัน แต่ธรรมะได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่าเป็นเรื่องจริงที่พิสูจน์ได้ค่ะคุณผู้ฟัง คู่รักคนไหน ครอบครัวไหนที่นำหลักธรรมมาถือปฏิบัติ ครอบครัวนั้นจะมีความมั่นคงและครองรักกันยืนยาว มีความสุขในชีวิตคู่ค่ะ ขอให้ทุกครอบครัวมีความสุขและเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ